ในทามเช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ Senior Executive Vice President จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เปียค่ะ
ครับพี่แพนครับ
ค่ะ ในที่สุดนะคะ บรรยากาศการลงทุนก็ดูเหมือนว่าจะได้รับการสนับสนุนจากความชัดเจนนะคะ แนวโน้มของตลาดหุ้นไทยตอนนี้มองยังไงดีคะ
มันมันเป้ามันอยู่ที่ประมาณพันสี่ร้อยห้าสิบพี่แพน
ค่ะ
อืมเป้าเป้าของของครึ่งปีนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าจะทดสอบได้อีกสักเดือนหนึ่งหลังจากหน้าต่อจากนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็จะไปพักตัวแถวๆเดือนมีนาเมษาสักแป๊บหนึ่งแล้วก็คงดูรัฐบาลใหม่คงดูหน้าตาของรัฐมนตรีแล้วก็จะขยับไปต่อหรือเปล่าก็แล้วแต่นโยบายที่ออกมา
ค่ะ แสดงว่าเราก็ต้องรอดูเรื่องของนโยบายในการพัฒนาเศรษฐกิจ รัฐมนตรีประจำตำแหน่งต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงสำคัญทางด้านเศรษฐกิจก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าพรรคภูมิใจไทยระบุมาแล้วครับ
อือฮึค่ะ
ก็อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำไมหุ้นถึงขึ้นแรงๆนะ
ค่ะ
ระบุแล้วใครจะอยู่พาณิชย์ใครจะอยู่ต่างประเทศนะครับใครจะอยู่การคลังครับ
อะฮะ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเส้นที่มีแนวยะนัยยะสำคัญก็คือ พันสี่ร้อย แล้วล่ะ ถ้าข้ามไปได้นี่ไปเลยไหมคะ
มันจะอยู่พันสี่ร้อยห้าสิบอะครับจริงๆมันข้ามไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่เออมันติดเลยพันสี่ไปก็ติดพันสี่ร้อยห้าสิบยังไม่น่าข้ามพันสี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่พันพันสี่ไปถึงพันสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยก็จะดูขายออกมาก็ได้นะครับ
แรง ค่ะ ใครมีกำไรก็ล็อกกำไรออกมาบางส่วน บอกงี้ถูกต้อง
มันน่าจะกำไรทุกคนนะพี่แพนถ้าสมมติซื้อไว้ปลายปี
<laughs> จริงค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหม เออมันไม่น่าไม่น่ามีใครขาดทุนอ่ะ
ค่ะ
ยกเว้นจะไปจับหุ้นเล็กๆเข้าก็ว่าไปแต่ว่าหุ้นใหญ่หุ้นกลางเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยขึ้นมาเยอะพอสมควรครับ
ล็อกกำไรไม่ว่า แต่ถ้าหากว่าอยากจะเข้าใหม่ล่ะคะ
เออเข้าใหม่เข้าแปลว่าคุณเป็นคนที่แบบช้ามากอ่ะ
<laughs> อาจจะแบบรอ confirm อยู่
คือ
ไม่แน่ใจสุดท้ายใครจะได้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว มันรู้ตั้งแต่ตั้งแต่อาทิตย์อาทิตย์ที่ฝรั่งเอาเข้ามาแล้วก็อืม
อาทิตย์ที่แล้ว อ่า
ฝรั่งเอาเข้ามาตั้งเยอะเนี่ยแปลว่าเขามั่นใจแล้วว่าใครจะชนะการเลือกตั้ง
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันก็ชัดเจนว่าพอชนะเสร็จมันชนะแบบยิ่งชนะแบบแลนสไลด์ด้วยแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
สามารถแตะตั้งภายในสองพรรคได้เลยเนี่ย
อือฮึ
ผมว่ามันมันจะมันจะโอเคขึ้นสำหรับฝรั่งเพราะฉะนั้นฝรั่งยังไม่น่าขายช่วงนี้น่าจะไปขายแถวพันสี่ร้อยห้าสิบก็เลยให้คิดว่าเราไปขายแถวใกล้ๆเขาก็ได้ครับ
อืม ค่ะ ส่วนคนที่จะเข้าใหม่ตอนนี้ต้นทุนไม่ดีแล้ว
ต้นทุนไม่ดีครับต้นทุนไม่ดีเลยครับเพราะว่ามันห้าสิบจุดปัญหาคือมันไม่รู้เอาอะไรขึ้น
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าเอาเดลต้าขึ้นยี่สิบยี่สิบบาทก็จบแล้วครับตัวอื่นจะไม่ขึ้นแล้ว
อือฮึ งั้นตอนนี้นั่งรอล็อกกำไรอย่างเดียว แต่บางคนบอกว่า เอ้า อยากได้เก็งกำไรอะค่ะพี่เปียก
ได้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 คือถ้าถ้าถ้าประสบการณ์ในการเก็งกำไรเอ่อย่อซื้อขึ้นขายในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ ทำไงคะ ค่ะ
สามารถทำเงินได้นะครับ ก็ให้เล่นต่อไป
อือฮึ
สำหรับคนเล่นเก็งกำไรนะครับ
ค่ะ
การเก็งกำไรคนที่ได้กำไรในตลาดหุ้นจะต้องเล่นหุ้นใหญ่แบบย่อซื้อแล้วก็ขึ้นขาย
ค่ะ
คนที่ขาดทุนในตลาดหุ้นก็คือไปไปไปย่อซื้อหุ้นเล็กนะครับ
ค่ะ
เออมันก็เลยจะขาดทุนไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่นแล้วได้กำไรคุณเล่นวิธีเดิมไปเลย เพราะว่ามันมีเวลาประมาณเดือนเกือบเกือบเดือนนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าคุณอย่าคาดหวังว่าเออซื้อซื้อแล้วจะขึ้นมาเยอะแยะอะไรเงี้ยนะครับ มันจะได้กำไรสักสามเปอร์เซ็นต์เงี้ยพี่แปง
ค่ะ
เออสามเปอร์เซ็นต์รับได้ไหมถ้ารับได้ก็สู้เลย
ค่ะ มันมีบางตัวที่อาจจะเพิ่งเริ่มขึ้น มีไหมคะ อย่างวันนี้เนี่ย ซี พี โอ เริ่มขยับแล้ว จริงๆก็ขยับมาได้แต่ว่าไม่ร้อนแรงเท่าคนอื่น
เออใจ อืมอืมใจผมเนี่ยถ้าจะเล่นเก็งกำไรเนี่ย
ๆค่ะ
ให้เล่นตัวที่เกินเส้นสองร้อยวัน
ค่ะ
อ่าในในหน้ากระดาน most active ณขณะนี้ เอ โอ ที เกินเส้นสองร้อยวัน
ค่ะ
กราฟเกินเส้นสองร้อยวันเดลต้าเกินเส้นสองร้อยวัน เค ที บี list ที่ผมในในยี่สิบตัวแรกเกินเส้นสองร้อยวันหมดเลยครับพี่แพน
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นแบบพี่แพนเล่นนั่นแหละคือไปเล่น ซี พี โอ นั่นแหละที่มันอยู่ข้างล่างซึ่งไม่น่ามีประโยชน์
อือฮึ อ่า
สำหรับรอบนี้นะไม่น่ามีประโยชน์สำหรับรอบนี้
ค่ะ อ่าฮะ คำว่าเกินเส้น สองร้อย วัน เวลาเราจะเก็งกำไรก็คือเราราคาย่อลงมาใกล้เส้น สองร้อย วัน แล้วก็ซื้อครั้งใหม่
ไม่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 
ค่ะ
เอ่อสมมติผมสมผมสมมติเป็นตัวอย่างเลยนะ
ค่ะ
สมมติว่าเอาเราจะเล่นเราจะเล่นหุ้นเอ่อ เอ โอ ที เนี่ยครับวันนี้มันขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งมันบวกมาห้าบาทเจ็ดสิบแปด
ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดอย่างนี้คุณซื้อไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าพรุ่งนี้มันย่อมาสักห้าสิบหกอันนี้คุณสู้ได้
อืม
เลขย่อแบบนี้ไม่ไม่ได้ย่อมาที่เส้นสองร้อยวันเพราะว่าการที่หุ้นอยู่บนเส้นสองร้อยวันแล้วย่อลงมาที่เส้นสองร้อยวันเนี่ยแปลว่าแรงขายเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ งั้นเอาเส้นที่สั้นกว่าใช้ average สักประมาณเท่าไหร่ดีคะพี่พี่เปียกคะ
สิบสิบวันพอครับสิบวันหรือห้าวันก็พอ
สิบวันโอเค ค่ะ
แต่ต้องเคยต้องเคยใช้นะครับผมเน้นนิดนึงนะครับ
อือฮึ เก็งกำไรต้องเร็ว
คือถ้าไม่เคยใช้ เออมัน
อืม
เอ่อคิดจะซื้อเสร็จแล้วเนี่ยก่อนจะซื้อโทรไปหาบทวิเคราะห์หานู่นหานี่มันก็ไม่ทัน
อ่าฮะ ค่ะ
เวลาจะขายเนี่ยก็เอ๊ะยังข่าวดีอยู่ยังไม่อยากขายจะถือไว้ก่อนดีไหมอันนี้เลิกไปเลิกไปเลยครับพวกนี้เลิกไปก่อนเลย
อ่า ค่ะ โอเค ถ้าตัดสินใจช้านี่มีโอกาสต้อง stop loss นะ ในช่วงจังหวะแบบนี้ถูกต้องใช่ไหมคะ
ไม่ใช่มันจะไม่ได้เงินมันจะเสียดายเงิน
อ่าฮะ ฟังแบบนี้ดูเหมือนว่าหุ้นไทยจะไม่ย่อเลยค่ะพี่เปียก มันจะไม่ย่อเลยเหรอคะ มีเส้นแนวรับที่มีนัยสำคัญไหมคะ
เออดูแล้ว เอาตรงๆเลยนะถ้าฝรั่งเข้าพี่แพน
ค่ะ อ่าฮะ
ผมผมก็เป็นคนที่ซื้อไม่เคยได้เลยนะพี่แพน
ค่ะ
มันมันแบบมันไวมากแล้วมันต้องตัดสินใจเร็วแล้วเป็นจังหวะส่วนใหญ่จะต้องเคาะด้วยซ้ำไปนะ
อือฮึ ค่ะ
จังหวะย่ออย่างที่เราคุยกันนะตอนจังหวะย่อเนี่ยจะต้องเคาะขวาเลยนะจะตั้งบิดจะไม่ได้ทุนนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
โอเค เราได้เทคนิควิธีแล้ว ทีนี้มาดูตัว top pick ที่พี่เปียกมองว่า
ครับ
โอเค จังหวะเนี้ย ถ้ามีอยู่ถือต่อ หรือถ้าไม่มีหาจังหวะย่อเข้าเก็บ มีตัวไหนเป็นไฮไลท์บ้างคะ
ตัวกราฟครับ
ค่ะ
ตัวถ้าเป็นแบงก์ก็มีแบงก์กรุงเทพครับ
ค่ะ
เอ่อถ้าเป็นพลังถ้าเป็นพลังงานเอากราฟนะครับถ้าเป็นท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ที่ เอ โอ ที
ค่ะ
หลังๆเนี่ยหลังๆเนี่ยตัวโรงแรมก็ขึ้นมาแรงนะมินพวกมินพวกเซนเทลพวกเอราวัณ
ค่ะ
แต่แต่แบงค์แบงค์ผมคิดว่ารอบนี้จะเก็งกำไรได้ได้ไม่ไม่เยอะนะแรงขายจะเยอะหน่อยแล้วก็แอดวานซ์อีกตัวครับแอดวานซ์นี่ก็ก็กำไรดีเพราะมันเราจะเห็นอยู่แล้วว่าถ้าเล่นเก็งกำไรแอดวานซ์เนี่ยมันจะขึ้นเรื่อยๆเอ่อกราฟจะขึ้นเรื่อยๆเดลต้าจะขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อือฮึ
เอ โอที
ค่ะ
จะขึ้นเรื่อยๆ True จะขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยไอตัวที่ขึ้นเรื่อยๆเล่นได้เลย
ค่ะ อ่ามีตัวหนึ่งที่น่าสนใจ Stecon วันนี้บวกมา สิบหกเปอร์เซ็นต์
มันเป็นหุ้นเล็กสำหรับผมอะผมไม่เล่นหุ้นตัวนี้
โอเค อ่า ได้เลยค่ะ
อืม
อ่า ชัดเจนให้คุณผู้ชมได้ไปวางแผนการลงทุนกันนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ
พี่เปียกขา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แพนครับสวัสดีครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นภาพนะคะของความสดใสนะคะ หลังจากที่เราเห็นสัญญาณชัดนะคะว่านักลงทุนต่างชาติในช่วงที่ผ่านมา เริ่มมีการซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยในช่วงระยะเวลาสักประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ถึง หนึ่ง อาทิตย์ครึ่งนะคะ